โอ้ย มันก็เปล่าแท้ แต่ว่าย่างข้าวเดี๋ยวตำบักหุ่งกินแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คุณ หอม หอมห่วยห่วย
อ่ะ ซ้ำนี่ก่อนจ้ะ
แม่นหอมห่วยห่วยอ้าว น้องออย น้องออยสวัสดีกล้องให้แม่
สวัสดีค่ะ
น้องออยซื้อ
ย่างกุ้งจ้ะ
อืม
อันนี้คือหนีบบ่ลง
เอาคือบ่ใส่ที่บ่ต้องหนีบบ่ต้องหนีบจับพริกก็ได้ลูก
เอาขึ้นอีกเที่ยนึง ได้อยู่
แต่ว่าไฟลุกคราวเดียวก็สุกเด้อล่ะแม่นบ่กุ้งบ่ได้ย่างโดนดอกย่างโดนมันบ่หวานเด้มันแห้งมันบ่หวานเด้อน้องออย
แต่
เออ
หวานเด้ก็ย่างหลายอ่ะ
อัน แม่ <laughs> อีแม่คือนางมูโยอยู่จังซั่น ฮะ อากาศโล่งเฮามาเฮียนออกแล้วเห็นบ่เฮามาเฮียนออกเฮียนเฮาเลยลง จงปงจะตกเด้อฝนเอ้ย อัน นั่งหาเพิ่น เชิญ รถติดบ่ล่ะลูก
รถติดอยู่
ได้หยังแม่หยังอยู่ในลังแน่
กะได้กุ้งกับปลาหมึกกระดองกับกุ้งลายเสือ
แม่โซนไว้อีอ่อยมาแถวนี้ทุกอันเฒ่าไว้แต่หัวงอกเบิดแล้วได้น้องอ่อยแม่โซน
เอาแต่ได้ว่า
ว่าแต่ได้เว้าว่าติ
หัวงอกขาวคนๆเนาะ
อ๋อแม่ยายพรแม่ยายพรโอดว่าซั่วสนามพี่น้องแม่ยายพรได้หยังล่ะนะ
ส่วนกินบ่ได้
ไข่พะโล้
ตำบักหุ่ง
เออ
กินแล้วสิได้ซ้ำ
ตามเลยเอาออกไปกินนั่นเลยล่ะ
กินก็สิได้ซ้ำใด
นี่แหละ
เด้มันก็สุกคราวเดียวเด้ล่ะเนาะ
นี่แหละแนวแซ่บตำบักหุ่งสุดเลย
สุกคราวเดียว
มื้อนี้เริ่มได้บอก
เพิ่มมาติ
ไปท้ายตำบักหุ่งแน่ ไปท้ายตำบักหุ่งแน่ ทางนั้นตำบักหุ่งจ้ะไปท้ายตำบักหุ่งแน่
โลจักบาทเนี่ย
โลละ 300 กว่า
อันเนี้ย
จ้ะแต่ว่าลายเสือน่ะแพงลายเสือ
อุ้ยจักซื้อเฮ็ดหยังดอก
กัดแขวซื้อ
กัดแขวซื้อ เจ้าไอ้ขี้ที่กัดแขวซื้อพะนะแม่
โลเกือบ 700
เจ้าไอ้ว่ากัดแขวซื้อว่าซั่นจะสิกิน
โลเกือบ 700
อะไรเสือนั่นน่ะ
แพงแพงสุด
กัดแขวซื้อ
เจ้าว่าสิซื้อมาให้
จากละว่า
ก็อยาก
กัดแขวซื้อว่าอยากซื้อ
แม่นี่ล่ะว่ากุ้งลายเสือแล้วก็เลยว่ากุ้งลายเสือนำ
กระซ้ำเต้าเหรอ
โล่งโจ้งเลยคุณน่ะ บางเฮียนแล้วโล่งโจ้งเลย นี่แหละสาเหตุเหตุผลที่แม่บอกว่าเก็บเงินนะลูกเก็บเงินนะลูกเป็นยังไงล่ะ เห็นไปรายจ่ายบาทนี่
เริ่มทักทายอีตังแล้วบ่ได้
แม่ว่าเก็บเงินนะลูกเก็บเงินนะลูกเอาไม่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 
สอนเยอะ ละตีเจ้า มันแฮงถ่าให้เจ้าถ่วงอยู่ เดี๋ยวเบิ่งผู้นั้นผู้นี้อยู่
จักมื้อเนี่ยมาจักมื้อ
ห้ามื้อค่ะ หยุดห้ามื้อ
ผู้สาวย่างกุ้ง แม่พาไปขายกุ้ง เป็นตาได้ขายบ่น้องลอยกุ้งย่างกุ้งปะ
ค่ะ
มา
เกียบเป็นว่าโดนเฮ็ดข้าววะ ดำ
แบกลงไปสีกับพ่อแล้วล่ะ
ทางนี้มันบ่ทันได้สุก
เออ ค้างไป ค้างไป ไปซิมไปตี
ซิมแล้ว ใส่ปูดองกัน
ไปซิม
คุณ ผู้นางถ่าเฝ้ากุ้งจ้า <laughs> สดเบิกมือแน่อันที่ไทย
เป็นไง จางหรือเข้ม
ล้างล้างออกโล่งเลยแบบนี้
ใส่ปูดอง โอ้ย เสียงปากกับหมอด้วยตัวจ้าเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย ส่วนเดี๋ยวอีหล่าปิดแล้ว บ๊ายบาย พ้อกันตอนแลงจ้า
บ๊ายบาย
หวาน หวานบักหุ่ง